โอเคครับท่านผู้ชมและวันนี้เรามาถึงโลกที่ 3 หรือว่าที่สุดท้ายของเรากันแล้วนะโอ้โหกว่าจะได้มาถ่ายปิด EP ผมบอกเลยว่า อุปสรรคมันเยอะมาก ไม่ว่าจะโดนเลื้อนโดนแบนโปรแกรมมีปัญหาคลิปมีปัญหาคนไม่พร้อมนู่นนั่นนี่แต่วันนี้ผมมาให้แล้วและคลิปนี้มันจะครบจบในคลิปเดียวกับของที่เหลือในการทำ gem นะครับเมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีระบบกด game pass map ต่างๆเช่น bloxfruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก
กล่องสุ่มโกโจงบ 49 บาทมาดูกันจะได้ไหมมีการันตีด้วย มีโกโจด้วยทุกคนโอกาสออก 5% มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ mythic และตัว shiny ก็มีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าและมีแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจะไม่ได้เสียเวลากันไปมากกว่านี้แล้วนะครับสิ่งแรกเลยที่จะพาไปดูนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ลูกตานะครับลูกตาเนี่ยจะต้องใช้ในการทำ gem ด้วยซึ่งตรงเนี้ยเงื่อนไขมันจะมีอยู่นิดนึงตรงที่ถ้าเกิดคุณนะครับไม่มีเจ้าเคียวตัวนี้นะครับหรือที่เรียกว่าเคียวเจ้า V1 เนี่ย คุณจะไม่สามารถคราฟลูกตาตัวนี้ได้ นะครับ โอเคไหมต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อนนะส่วนใครที่ไม่มีเนี่ยเอาจริงๆ gem ที่ใช้ลูกตา craft เนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่แค่เผื่อใครจะ craft ก็ พามาดูของ craft ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตามมา อ่ะเลยโทษทีนี่เลย นะครับมันจะอยู่หลังเกาะแรกโลก3เลยนะครับจะเป็นเหมือนโพรงนี่คุณก็ skill พังเข้าไปแบบนี้เลย นะลองใช้เป็น skill ที่ปาดไปดูครับนะโอเคก็จะเจอคนนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาคุยนะต้องถือเคียวด้วยนะครับ เดี๋ยวผม equip ก่อน Accept ปั๊บมาแล้ว นะครับ นี่เลยนะครับ Eye of Echo นะครับ จะใช้เป็นเจ้าตัว Aqua Gem นะครับ 6 เม็ดนะ เลือด Sea King Blood 10 ขวด แล้วก็จะใช้เป็นเจ้าตัว Sea Artifact นะครับ อีก 50 ชิ้นนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมพาหาด้วยไม่ต้องห่วง นะครับ โอเค และต่อมานะครับ จะเป็นเจ้าตัว Aqua Gem นะ ก็ ครับที่นี่เหมือนกันเลย นะครับ นี่เลย ปั๊บคุยเข้าไป นะ นี่เลยครับ Aqua Gem นะ จะใช้เป็นเจ้าตัว Pearl หรือว่าตัวไข่มุกเนี่ย1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวปะการังนะครับ 10 ชิ้นต่อการ craft 1ที แล้วก็ Shark Fin 10 ชิ้น แล้วก็จะเป็น Sea Artifact อีก 25 ชิ้นจะได้เป็น Aqua Gem 1 ชิ้นนะครับ แล้วพี่ครับไอของพวกนี้หายังไงครับ ไข่มุก ปะการัง Shark Fin Sea Artifact ก็หาที่นี่แหละ ครบจบในเกาะเดียวเลยเว้ย คือมันง่ายเลยหลังจากเนี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ เจ้าบอสตัวแรกของเรานี่เลยตัวนี้ ยอดฮิตเลย ใครๆก็ต้องเคยตีนะครับ จะ drop เป็นเจ้าตัวนี้เลยปะการังนะครับนะ แล้วก็จะมีไข่มุกให้ด้วยนะครับ แต่จะ drop ยากนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เลย นะ มอนตรงนี้ครับ Fishman Guardian นะ1 2 3 4 5 6 7 2 4 6 6 7 มาจากไหนนะ พวกนี้ครับก็จะ drop เป็นเจ้าตัว Shark Fin เหมือนกันนะครับ นี่เลย แล้วก็บอสตัวนี้ drop อะไรนี่ดูแป๊บ ตัวนี้ก็ drop Shark Fin นะ หาค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วต่อมา Sea Artifact แล้วพี่หาจากไหนตามมาเลยหนุ่ม นี่เลยเห็นไหม Deep Diver นะ ตรงนี้เลยนะครับ จะ drop เป็นเจ้าตัว Sea Artifact เผื่อไม่เชื่อ เดี๋ยวฟาร์มให้ดู มา นี่เลย นะครับ เห็นไหมเกาะเดียวคือครบจบเลย ไม่ต้องไปไหนเลยครับ ง่ายเลย นะ โลก 3 ของเรา นะครับ แค่นี้เลยไม่มีอะไรแล้วนะครับ และก็สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าพี่ครับ ไข่มุกดำหาจากไหนอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้มันจบในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวพาหาเลยแล้วกัน นะครับอ่ะเจ้าตัวไข่มุกดำเนี่ยนะครับ จะหายากมากๆเป็นอีกหนึ่ง rare item ที่ใช้กันเยอะนะครับ ตรงนี้เท่าที่ผมเจอมานะครับ มันจะ drop จากเจ้าต้นสาหร่ายตัวนี้ นะ มันจะเกิดใต้นี้เลย อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ V on มาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว ไม่รู้จะเจอไหมนะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดาน่าจะเจอแหละ แต่ผมลองหาดูในเซิร์ฟ V ก่อน อาจจะมีตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ นี่ไงเจอ1อัน ตรงนี้เป็น9เห็นไหมผมบอกแล้วมันจะเกิดตามต้นสาหร่ายเลยครับเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมโชคร้ายนะเจอเป็นสีขาวนะครับก็เก็บไปไม่มีอะไร แล้วก็นี้เป็น10 11โอเค แล้วก็ไม่มีแล้วนะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นเจ้าตัว เดี๋ยวผมพาไปดู reset มาเกิดหน้าเกาะปุ๊บนะครับให้เราแปลงร่างก่อนปุ๊บแล้วก็บินข้ามไปฝั่งนู้นเลย นะตอนผมหาเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยโอกาสเจอไข่มุกดำอ่ะผมจะเจอที่เกาะฝั่งนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเกาะฝั่งนี้คนที่มันมาเกิดตั้งแต่แรกมันก็จะวิ่งวนเช็คตลอดนะครับโอกาสที่เราจะเจอเนี่ยก็เลยจะน้อยนะแต่ถ้าเกิดมาเกาะเนี้ยโอกาสผมเจอไข่มุกดำเนี่ยจะเยอะกว่าเกาะนู้นเยอะเลยเพราะว่า บางคนมันก็ไม่ได้บินมาเช็คเกาะนี้ไง get ไหม นะเดี๋ยวผมพาไปดู ไว้เถอะเจอเม็ดเดียวเอ้ยเจออีกเม็ดว่ะ เอาแล้วเจอแล้วนี่ไงฮะไข่มุกดำ นี่เลยแบบชัดๆเลยจะจะจังๆนั่นแหละผมบอกแล้วมันจะเกิดตามต้นสาหร่าย นะครับก็ไปเก็บให้ครบเนี่ยผมหาประมาณนี้แล้วก็ hop เซิร์ฟครับสองฝั่ง hop เซิร์ฟสองฝั่ง hop เซิร์ฟจริงๆมันจะเกิดอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะรอแต่พวกนั้นนะพวกผลประตูมันจะชอบแวะไปเก็บกันแล้วนะครับไม่ค่อยแนะนำให้ไปโอกาสเจอจะน้อยมากนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสเจอ นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วที่เหลือเลยเนี่ยจะเป็นตัว footage ที่ผมทำการอัดเอาไว้นะครับจะเป็นตัว footage วัตถุดิบที่เหลือเลยนะครับก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันไป let's go ครับ โอเคครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัว footage ที่ผมทำการอัดเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตนำมาพากย์แล้วกันนะครับถ้าเกิดพากย์ไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็มาเริ่มกันเลยอย่างเจ้าตัวแรกนะครับเจ้า Sea King หรือว่า เจ้าทะเลในโลก 2 นะครับ เจ้าทะเลตัวนี้นะครับ จะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยที่เจ้าทะเลตัวนี้นะครับ จะ drop เป็นเจ้าตัว Sea King Blood กับ Sea King Fin นะครับ ช่วงแรก ๆ ที่ผมหา 2 อย่างเนี่ยผมก็ล่าเจ้าตัวนี้นี่แหละเป็นหลัก เพราะว่ามันเกิดเร็วนะครับ เกิดทุกๆ 1 ชั่วโมง แล้วก็ที่เกิดเนี่ยค่อนข้างจะตายตัวไม่ได้เหมือนเจ้าโลก 3 ที่เราจะต้องไปหานะครับ เมื่อมันตายนะครับจะมีโอกาส drop ตรงนี้ถ้าไม่ drop ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราเปิดกล่องเนี่ยก็จะมีโอกาส drop เพิ่มอีก 1 ครั้งนะครับเรียกได้ว่าตี 1 ทีเนี่ยได้ลุ้น 2 รอบเลย แต่ตามคลิปก็คือนั่นแหละ ผมเกลือนะกล่อง tier สูงก็เท่านั้นถ้าไม่มีดวงนะครับผม และต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัวเรือผีนะครับหรือว่า Ghost Ship ตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดโลก 2 ที่เดียวกับไอ้เจ้าทะเลตัวเมื่อกี้เลยคือเกิดคู่กันเลยนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะ drop เป็นสิ่งที่เรียกว่า ซีวอร์ด โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นของที่แบบทุกคนต้องใช้ทุกคนตามหากันมากๆเจ้าสิ่งนี้นะครับ เจ้าเมือกทะเลสีเขียวซีวอร์ดนี่เลยนะครับ จะ drop จากเจ้าเรือผีตัวนี้ เรือผีตัวนี้เกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยตีเรือเนี่ยมันจะยังไม่ drop ทันทีนะครับ ต้องรอเรือแตกแล้วเราก็จะต้องลงไปเก็บกล่องที่อยู่บนน้ำนะครับเราจะลุ้นจากตรงนั้นเลย ซึ่งเรือหนึ่งลำเนี่ยมีโอกาส drop กล่องตั้งแต่ 3 กล่องไปจนถึง 5 กล่อง เท่าที่ผมเคยเจอนะแต่บางทีถ้าดวงซวยๆเลยอ่ะอย่าว่าแต่ 5 กล่องเลย ไม่ได้สักอันก็เคยมาแล้วนะครับ drop ยากเหมือนกันนะครับ drop ยากเหมือนกันเจ้าตัวซีวอร์ดตัวนี้นะฮะก็ตามที่เห็นเลยผมเกลือ <laughs> นะครับ drop ยากมากบอกเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัว Hydra เลย เจ้าตัวนี้เนี่ยจะพิเศษที่สุดแล้วในบรรดาบอสในเกมเลย เพราะว่าเจ้า Hydra เนี่ยจะเกิดเนี่ยการเกิดของมันมีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขก็คือเซิร์ฟนั้นจะต้องเคยล่าเจ้าทะเลหรือว่าเจ้า Sea King เนี่ยอย่างน้อยไปแล้ว 3 ตัวครับ ตัวนี้จะเกิดเป็นตัวที่ 4 นั่นเท่ากับว่าเซิร์ฟที่เกิด Sea King ไป 3 ครั้งก็เท่ากับว่าเป็นเซิร์ฟที่ on มา 3 ชั่วโมง และตัวนี้จะเป็นชั่วโมงที่ 4 ที่จะเกิดนะเงื่อนไขในการเกิดค่อนข้างยากพูดง่ายๆ 4 ชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้ตีมันแค่ 1 ตัวและ 1 ครั้งเท่านั้น ตามชื่อครับ Hydra ก็คือ drop Hydra Tail แล้วก็จะมีของแถมเป็นเจ้าตัว Sea King Blood กับ Sea King Fin ด้วยเหมือนกันนะ ก็จะมีโอกาสได้จากเจ้าตัว Hydra นี้เหมือนกันนะครับ โดยที่บอสตัวนี้เนี่ย ไม่เก่งนะ ตีง่ายด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้พวกผลที่สแปมจากระยะไกลนะครับ เพราะว่า skill ตีมันจะเป็นรอบตัวนะ บอสตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 phase นะครับ จะมี phase ที่อยู่ในน้ำแล้วโดดขึ้นบนบก phase ที่อยู่บนบก แล้วยังไม่สลบกับ phase ที่สลบแล้วมีลูกน้องมาล้อมรอบ นั่นคือทั้งหมด 3 phase ตีครบจบเก็บกล่อง เสร็จ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องตีเลยก็ยังได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมฮะ ของไม่ได้ drop จากตัวมันครับ ของ drop จากกล่องที่เปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณไม่ช่วยตีคุณกินแรงคนอื่น ก็ไม่ผิด นะ คุณก็แค่รอเก็บกล่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ เจ้าบอสตัวนี้มันจะมีความอันตรายในการตีค่อนข้างสูง เพราะว่า มันจะมีพวกเด็กเฮียนะครับ ขอเรียกเด็กเฮียแล้วกัน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเนียนไม่ปาร์ตี้ครับ แล้วก็สาด skill มา แล้วก็ปล่อยให้ ตัวมอนเนี่ยตีเราจนตาย แล้วมันก็จะแอบแซบค่าหัวเราไปฟรีๆเจอได้บ่อยมาก เจอได้บ่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับ จะตีตี้ก่อนทั้งเซิร์ฟ ใครที่ไม่ตี้เนี่ยคุณเล็งหัวมันไว้ก่อนเลยว่าไอเนี่ยเล่นไม่ซื่อแน่ๆนะครับ ระวังกันเอาไว้ด้วยนะ เสียค่าหัวจากตรงนี้เยอะมากนะ ผมบอกเลย ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัว footage บอสโลก 3 นะครับบอสอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆ ผมแถมให้ดีกว่าจริงๆปูเนี่ยไม่ได้ต้องใช้ของ drop อะไรผมแค่ เอามาฝากแล้วกันเผื่อใครอยากจะรู้ว่า ดาบปู drop จากไหนเกราะปู drop จากไหนหรือว่าเนื้อปู drop จากไหนก็คือ drop จากเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นบอสที่จะมาทุกๆ1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณละกันนะครับ นะโดยประมาณก็1ชั่วโมงครึ่งนะครับเจ้าบอสพวกนี้จะสุ่มเกิดนะครับโดยจะมีทั้งปูทั้งหางทั้งไอ้คาบดาบทั้ง บอสไคโดทั้ง ปลาหมึกนะครับซึ่ง footage แรกเนี่ยผมให้ดูปูก่อนแล้วกันแถมไปเพราะว่าพวกที่เหลือเนี่ยได้ใช้หมดเลยนะครับก็เลยแถมปูไปสักตัวหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัว Abyss Thailand หรือว่าเจ้าหางดาบหรือว่าเจ้าคาบดาบเนี่ยผมชอบไปเรียกหางดาบนะผมเรียกมันไอ้คาบดาบเพราะว่าตัวเนี้ย มันมีดาบที่เป็น meta ตอนนี้ drop ด้วยและตอนนี้เกิดบ่อยแนะนำให้รีบล่ากันนะครับโดยที่ตัวนี้นะครับจะ drop เป็นเจ้าตัว Sea King Blood นะครับแล้วก็เจ้า Dragon Scale หรือว่าเจ้า เขาเรียกอะไรอ่ะ เกล็ดมังกรตัวนี้ drop เกล็ดมังกรด้วยนะครับเนี่ยเวลาตายเนี่ย drop อย่างน้อยเนี่ยเผลอๆ5ชิ้นเลยนะผมได้บ่อยมากนะครับเกล็ดมังกรจากตัวนี้นะคิดซะว่าของพวกนี้เป็นของแถมนะครับเพราะว่าของหลักๆของมันเนี่ยคือชุดเกราะที่เป็น meta ที่สุดนะตอนนี้แล้วแล้วก็ดาบที่มันคาบอยู่นะตัวนี้ก็เอามาฝากกันนะครับต่อไปตัวถัดมานะครับจะเป็นเจ้าตัวคราเคนนะครับตัวนี้ก็ตามชื่อเลยเจ้าปลาหมึกนะครับก็จะ drop เป็นในส่วนของตัวหนวดปลาหมึกนะครับแล้วก็ น้ำหมึกนะโอ้โหบอกเลยว่าของสองอย่างนี้ได้ใช้เยอะมาก นะคนนี่หากันให้ควักนะครับ นี่แหละไอตัวนี้มีความสำคัญแค่นี้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว accessory ดาบที่ drop จากมันเนี่ยก็เป็นดาบโง่ๆนะครับไอเจ้าหนวดหมึกที่เป็น accessory ที่เอามาใส่เนี่ยก็โง่เหมือนกันนะตัวนี้ความสำคัญอยู่ที่น้ำหมึกกับหนวดหมึกมันเลยครับมีแค่นั้นเลยนะเจ้าตัวนี้ นะครับผม แต่ว่า drop ยากนะแล้วก็ผมขอเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะเงื่อนไขการตีเนี่ยคุณอย่าตีหนวดเดียวให้แตกแล้วค่อยไปตีทีละหนวดนะเวลามัน drop ครับมัน drop ของตามหนวดเพราะฉะนั้นแล้ว แนะนำเลยว่าให้ทำ damage ทิ้งไว้หนวดละ 100,000 ถ้าเป็นไปได้ นะครับทำยังไงก็ได้ให้ไวที่สุดหนวดละ 100,000 ไม่อย่างนั้นคนอื่นเอาไปแดกนะคุณตีหนวดเดียวแล้วคุณอย่าคิดว่าหนวดอื่นจะ drop ของให้คุณนะคุณตีหนวดไหนหนวดนั้นจะ drop นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตีทิ้งไว้หนวดละแสนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับไม่งั้นคุณก็จะอดแน่นอนนะฮะ และมาถึง footage ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าพระเอกของงานนี้เลยก็ได้ก็ว่าได้ นะเจ้าตัวนี้มีความสำคัญที่สุดในเกมแล้วนะครับณตอนนี้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาบ meta ที่ drop จากมันก็คือเจ้าดาบคู่อย่างDraken Fang ใช่ไหมวะ นั่นแหละสักอย่างนะแล้วก็ยังมีเจ้าตัวเล็บ Dragon Fang อีกที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft ของต่างๆหรือไม่ก็อัปเกรดของ late game นี่ก็โอ้โหหาจากมันแล้วออกยากมาก แล้วก็ยังมีเจ้าตัวกามด้วยนะกามสีชมพูที่ใช้ craft ด้วยนะครับนั่นก็ใช้ craft ของสำคัญเหมือนกันนะแล้วก็ตัวนี้จะ drop เป็นเจ้า Dragon Scale แถมให้ด้วยนะครับผมติดมาเพราะว่ามันมีของ drop ที่ใช้ทำ gem เหมือนกันก็เลยใส่มาด้วยนะจ๊ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็หวังว่าจะได้ รับประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก็ทำสุดฝีมือแล้ว นะ ช่วยกันกด Like คนละไม้คนละมือด้วยคลิปนี้ไม่ขอเยอะนะครับขอสัก50ไลค์แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย